วันพรุ่งนี้นะครับ Pet Sim 99 ก็จะอัปเดตเป็นครั้งแรกนะฮะ ภารกิจตามหาไททานิกตัวแรกในเกมนี้ ยังไม่เจอเลยนะฮะ เปิดไป100กว่าใบ เรียกว่าเกมสนุก แต่ดวงยังเกลือเหมือนเดิมเกมนี้ แต่วันนี้ผมมาพร้อมกับผมไปตามหาซื้อหนังสือนะฮะ เพิ่มโชคเบอร์ 5 นะครับ Lucky Egg เบอร์ 5 ผมซื้อมาได้ 5 เล่มใช่ไหมผมมีอยู่ 1จำไม่ได้ว่า 1 หรือ 2 นะฮะ แต่ตอนนี้มี 5 เล่ม จริงๆผมว่า shiny เนี่ยอาจจะไม่จำเป็นเพราะว่าอยากได้ตัวใหญ่มากกว่า เราใส่ที่เป็นเบอร์ 5 ไปให้หมด ครบไหมเบอร์ 5 4 ช่องครบฮะ <laughs> นี่คือสุดๆแล้วนะ สุดๆที่จะทำได้เบอร์ 5 ทั้งหมดนะฮะเลเวล 5 เลเวล 5 6 เล่มนะครับ แล้วก็เพิ่มตัวใหญ่ตัวหนึ่งจริงๆวันนี้เนี่ยว่าจะไม่เปิดเยอะเพราะว่าคิดว่าเราจะเอาสัตว์เลี้ยงที่เป็น exclusive ไปขายที่ตลาดนะฮะเก็บเป็น gem แล้วก็มันมีหลายอย่างที่ตลาดที่น่าซื้อนะ อย่างหนังสืออันเนี้ยคือเล่มนี้เนี่ยมันดีกว่าที่เป็น diamond กับเป็น coin นะฮะมันเหมือน2เล่มรวมกัน เราได้รับเหรียญเพิ่มขึ้นอีก 100% แล้วก็เพิ่ม diamond อีก 50% อยู่ในเล่มเดียวกัน ครั้งที่แล้วเนี่ยขายถูกวันนี้อาจจะลองขายในราคาปกติดูเพราะว่าต้องการ gem นะครับเก็บเอาไว้อัพอันนี้ด้วยใส่สัตว์เลี้ยงเพิ่มแล้วก็ซื้อหนังสือด้วยอ่ะผมซื้อมาแล้ว50ใบนะฮะ นี่คือ50ใบ ครั้งที่แล้วที่โชคดีเนี่ยถ้ำไหนนะ ที่นำโชคครั้งที่แล้วคือถ้ำนี้ใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ใช่ใช่ถ้ำลาวา ตรงนี้แหละจุดนำโชคนะฮะ เราก็ทำการ boost ด้วย Luck Potion เบอร์6นะครับเพิ่มโชคมาอีก 150% อ่ะใช้ไปหนังสือเนี่ยเพิ่มมาเล่มละ 100% แต่ผมไม่รู้ว่าการใส่หลายๆเล่ม <laughs> มันทับหรือเปล่ามันทบหรือเปล่ามันน่าจะทบนะไม่อย่างนั้นคือมันจะเป็นอะไรที่น่าเบื่อมากถ้าใส่ได้แค่เล่มเดียว คือมันน่าจะแบบทับกันได้ทบกันได้ คิดว่าน่าจะได้นะเพราะว่าตอนฟาร์มเหรียญผมก็ใช้อยู่ใช้หนังสือเก็บเหรียญมาพอเพิ่มเยอะๆมันก็เก็บได้เยอะขึ้นนะฮะเร็วขึ้น เอาละ6เล่มนะครับเลเวล5เพิ่มมา 100% แล้วก็น้ำยาเมื่อกี้เรียบร้อย ทีนี้เราก็เปิดทีละ3ใบเหมือนเดิมจุดตรงนี้จุดนำโชคของผมในถ้ำเราจะได้ตัวใหญ่หรือว่าไททานิกไหม มาลองดู อ่ะฮะตั้งตรงนั้นแหละสวยมากนี่คือจุดที่ การันตี ว่าไม่มีตัวใหญ่ แต่ก็โอเคแต่ก็โอเคในตัวนี้มา ราคาดี อีก3ที่เดิม เราจะไม่เปลี่ยนมุม จะได้วางที่เดิมได้6ใบไปแล้ว แต่ตัวนี้ก็ออกมาอยู่นะ2ตัวแล้ว2ตัวแล้ว อีก3ถ้าตัวนี้ออกมาเรื่อยๆเนี่ยแสดงว่ามันเพิ่มโชคได้อยู่นะฮะ มาทุกรอบแฮะเรนโบว์ด้วย เพราะว่าตัวนี้คือตัวที่เปิดยากสุดในตัวเล็กนะฮะ แสดงว่าใช้งานได้ใช้งานได้ เพิ่มโชคได้อยู่ แต่ควรจะเป็นตัวใหญ่หรือไททานิก มาทุกรอบแฮะ อย่างน้อยๆก็ได้หลายตัวแล้วเอ้ยนี่ตัวใหญ่ อ้าวเสียงหายไปไหน <laughs> เสียงทำไมหายไป เกมมันหนืดๆนะฮะเกมมันแหลกๆอ่ะไม่เป็นไรตัวใหญ่ตัวแรก โอเค ยูนิคอร์นนะครับตัวใหญ่เปิดง่ายอันนี้ไม่มาแฮะ ถ้าดวงไม่ดีเนี่ยคือมันจะเป็นแบบ what ตกใจหมด <laughs> เกมดีเลยคือปกติถ้าเกิดดวงไม่ดีเนี่ยมันจะเป็นยูนิคอร์นล้วนนะฮะอันนั้นคือดวงไม่ดี อันนี้คือแบบใช้ได้นะใช้ได้ ทำงานอยู่ เนี่ยเห็นไหม มาอยู่เรื่อยๆนะฮะ จะมาอีกไหม โอ้โหสองตัว สองตัวเลย น่าจะการันตีแล้วแหละว่ามันช่วยจริงๆนะฮะวางหลายๆเล่มเพิ่มหลายๆเล่ม เห็นผลอยู่ เห็นผลอยู่ฮะ <laughs> ค่อนข้างเห็นผลชัดเจน ว่ามาทุกรอบเซเลทรัลนะครับ แต่ขอตัวใหญ่เหอะ ไททานิกก็ได้ครับ เพราะว่าพรุ่งนี้อัปเดตแล้วภารกิจของเรานั่นไง นั่นไง This is Titanic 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 อีกแล้วอ่ะยูนิคอร์น นายมาบ่อยมากเลย เฮ้ยแต่ก็โอเคนะ ถือว่าเกลือน้อยลงเยอะ เพราะว่าก่อนหน้าคือแบบ50ใบตัวใหญ่ยังไม่ได้เลยนะฮะครั้งที่แล้ว มาได้50ใบหลัง แต่ผมว่าพรุ่งนี้เนี่ยแพ็คนี้น่าจะยังไม่เปลี่ยนนะครับน่าจะยังแพ็คเดิมอยู่ เป็นแพ็คนี้อยู่เห็นไหมฮะเห็นไหมครับมาทุกรอบเลย เดี๋ยวถ้าเกิดเปิดอีกช่องหนึ่งนะใส่เข้าไปอีกเล่มหนึ่ง หรือไม่ก็อนาคตอาจจะมีแบบมากกว่าเลเวล5อ้าวพูดเพิ่งจะชมไปทำไมทำอย่างนี้ล่ะฮะ แต่ว่าเป็นอันแรกที่ ดวงไม่ดี3อัน ผมว่าเปิด3ตัวนี่แหละดีที่สุดแล้ว เริ่มแล้วเริ่มไปแล้ว ชมเยอะเกินใช่ไหมไม่พูดแล้ว ไม่พูดแล้ว เพิ่มโชค ตัวใหญ่2ตัวนะฮะยังพอมีเหลืออยู่ ตัวที่3จะมาไหม โอ้โห อะไรเนี่ย2รอบแล้วนะยูนิคอร์น เปิดทีละหนึ่งทีละหนึ่งโอเคครับ มีไหมครับไททานิกมีไหมครับ <sighs> อีกสักหน่อยก็ได้ <laughs> เปิดไปเยอะมากเลยคือดูตรงนี้นะฮะเนี่ยอันนี้คือไม่ใช่ความภาคภูมิใจเลยนะเกมยังไม่ได้อัปเดตเลยนะครับเปิดตัวมาแค่ ไม่กี่วัน <laughs> hoverboard ผมเป็นอันนี้แล้วอะครั้งที่แล้วที่เล่นเกมนู้นเนี่ยคือเปิดไปหลายรอบนะเปิดไปหลายคลิปหลายเกมกว่าจะได้อันนี้มาครั้งนี้คือแบบอัปเดตแรกยังไม่ได้มาเลยนะฮะคือแต่ก็อย่างว่าแหละคือเกมนี้มันอยู่คู่ช่องมาไงใช่ไหมผมก็ต้องเต็มที่กับเกมนี้หน่อย อยู่คู่กันมานาน ไม่ต้องไปเติมนะฮะ <laughs> พยายามเตือนทุกคลิป เพราะว่าการเติมมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีมันเปลือง ดูผมเติมก็พอเมื่อเพิ่มโชคไปแล้วมันเป็นยังไงนะฮะ ดวงเดิงอะไรอย่างงี้อ่ะ2แพ็ค พอแล้วแค่นี้ก่อน มันจะเยอะเกินไปแต่ว่าหนังสือ5เล่มถือว่าใช้ได้นะครับ ใช้ได้อยู่อ่ะหลบเข้าไปในกำแพงอันหนึ่ง ตัวใหญ่ไหมไม่รู้ ไม่ตัวใหญ่ โอ้ เหมือน พลังเริ่มหมด อ่ะมาแล้วโอเค ยังมาอยู่ ตัวใหญ่ครับ อีกสักตัวหนึ่ง ให้อุ่นใจหน่อย หรือไม่ก็ไททานิกไปเลย2ตัว จะหมดแล้ว <laughs> จะหมดแล้วครับ ภารกิจไม่สำเร็จ หมดแล้วฮะ ไททานิกไม่มา ฮ่าเซ็งจริงๆ โอเคตัวใหญ่สักตัวไหมก่อนไป ไม่มีด้วย คือถ้าเกิดเราได้หนังสือ Fortune มาเนี่ยการฟาร์มเหรียญมันก็จะเร็วขึ้นแล้วก็ฟาร์มเหรียญแล้วได้ gem ด้วยเพิ่มมาอีก 50% นะฮะ อ่ะโอเค มาที่ตลาด เริ่มจากการวางสัตว์เลี้ยงขายก่อน อันนี้เขาบอกว่า100,000ใช่ไหมตัวนี้อย่างน้อยๆก็คือ100,000 120,000แล้วก็ตัวนี้ 50,000 55,000ถ้าเกิดไม่มีใครซื้อเดี๋ยวค่อยลดแล้วก็ตัวนี้ อ่ะมีคนซื้อแหละ ตัวไหน ตัวไหนตัวไหนตัวไหน ซื้อตัว 55,000 ไปโอเคครับ อันนี้อาจจะแพงไป เอาสักแสนละกันตัวนี้100,000โอเค แล้วก็ตัวนี้ 35,000 100,000ก็ยังแพงไปเหรอไม่ซื้อ95,000ก็ได้อันนี้อ่ะ ตัวนี้ผมขาย 55,000ถ้า10ตัว 550,000 10ตัว 550,000โอเค แล้วก็ตัวนี้ 35,000 10ตัวก็ 350,000อันนี้แบบแพ็ครวม อ่ะลดราคาให้แล้วกัน 300,000 10ตัว 300,000อันนี้ 500,000แล้วกัน10ตัวอ่ะลดให้ลดให้ ซื้อเยอะลดให้ต้องดูดีๆนะฮะว่าเรากดไปกี่ตัวแล้วก็ราคาอันนั้นคือของกี่ตัวนะครับมันต้องดูดีๆ แสดงว่าเพื่อนมี Gem ไม่ถึงนะฮะเลยซื้อเป็นแพ็คไม่ได้แต่ตั้งไว้ก่อน ตั้งไว้ก่อนอันนี้ 55,000อ่ะน่าจะต้องเปลี่ยนห้องแล้วฮะ เพื่อนเริ่มไม่ค่อยซื้อแล้ว ดูของอย่างอื่นหน่อย 2 ล้านกว่าแล้วครับ ไปเลย300,000ถ้าเกิด20ตัวก็600,000ใช่ไหม20ตัว600,000จะได้ซื้อง่ายๆ ต้องดูดีๆนะฮะ ส่วนอันนี้เหมือนเดิม10ตัว500,000 โอ้โห ดู Gem ฮะ 3.9 ล้าน <laughs> อันนี้ลดให้10ตัว อันนี้ลดให้10ตัว ลดให้เหลือ 90,000 เอ้ยไม่ใช่ 90,000 900,000หมดแล้วครับ <laughs> เหลือ shiny อันนี้ shiny เท่าไหร่ดี shiny Rift Dragon นะฮะ 90,000 แล้วกัน shiny 90,000 Rift Dragon โอ้โห เพื่อนซื้อหมดเลย ส่วนตัวนี้ shiny อันนี้ 75,000 แล้วกัน โอเค หมดแล้ว โอ้โห <laughs> อยู่หน้าร้านกันเต็มเลย หมดแล้วครับ อ่ะ แค่นี้แค่นี้แค่นี้ โอเค8 ล้านแล้วฮะ Gem คือได้มาแล้วเนี่ยผมว่าเรารีบใช้ดีกว่านะครับ Gem เพราะว่าเดี๋ยวมูลค่ามันน่าจะลดลง ผมว่าน่าจะอย่างนั้น คือมันอาจจะต้องแบบใช้ Gem เยอะขึ้นอะในการซื้อ สัตว์เลี้ยงอาจจะแพงขึ้น สัตว์เลี้ยงแพงขึ้นหนังสือแพงขึ้น Gem ที่มีอยู่ก็จะมีมูลค่าน้อยลงนะฮะ ล้านหนึ่งเลยเหรอ อันนี้400,000เอ๊ะ Lucky Egg อ๋อนี่5เล่ม5เล่มล้านหนึ่งขายแบบเหมาๆอ่ะซื้อมาอีกเล่มมา เพิ่มโชค เบอร์5พอแล้วเพราะว่าช่องครบแล้วนะฮะ เผื่อรอบหน้าปลดล็อกช่องมาอีกช่องหนึ่ง ก็ครบพอดี มีอีกไหม หนังสือ เราต้องการ Fortune Lucky Block 1.5 ล้านเลยเหรอ มันซื้อได้นะ Lucky Block Lucky Block 1.5 ล้าน เล่มละ650 Robux ถ้าซื้อ Gem นี่คือแบบ 4,500 Robux เพิ่งจะได้ 500,000 Gem นะ นี่ใช่ไหม อันนี้ Firework ไม่ใช่ เอ๊ะนี่อันนี้ โอ้โห 1.7 ล้านเลยเหรอ แพงไปนิดนึงอ่ะ <laughs> 1.7 ล้าน เอามาเอามา <laughs> เป็นการใช้จ่ายที่แพงมาก Fortune นะฮะ2เล่มแล้ว อ่ะฮะ ต้องการสัก3เล่ม4เล่ม4เล่ม4เล่มเอาไว้ฟาร์ม 1.7 ล้านอีกแล้วเอามาเอามา มันหายากมากตอนนี้ วิ่งหาไม่เจอเลย ถ้าผมซื้ออันนี้มา ขอลองหน่อย คืออยากรู้ว่ามันขายได้จริงไหม650 Robux เนี่ยผมขายไม่ถึงล้าน ขายแค่สัก 950,000อ่ะ ลองดูสิ จะ <laughs> มีคนซื้อไหมอ่ะ 900,000 ก็ได้อ่ะ 900,000 อ่ะฮะ 900,000 ก็ยังโอเคนะ ถ้าขายได้ อ่ะลดอีกลดอีก ขายยากเหลือเกิน สุดท้าย 800,000ถ้าไม่ได้จะเก็บไปใช้เอง อันนี้ 95,000 เหมือนเดิม เฮ้ย ซื้อเหรอ ซื้อแล้ว ซื้อไปแล้วฮะ หนังสือ 800,000 ครับ ได้อยู่ได้อยู่ อีกเล่มไหมล่ะเพื่อน <laughs> อีกเล่มไหม800,000 800,000ครับ เอาไปขายต่อได้ อ่าฮะ เรียบร้อย <laughs> นี่ไงนี่ไงนี่ไง เจอแล้ว โอ้โห อันนี้ 1.5 ล้าน 1.5 ล้าน ฟอร์จูน ใช่ โอเค ซื้อ <laughs> โอเค แค่นี้แหละ 4 เล่มนะฮะ น่าจะพอ ใช้คู่กับเล่มอื่นด้วย คลิปนี้ประมาณนี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ